สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอยู่เช่นเคยนะคะแพรวแล้วก็
พี่แท็บคอมทูเดย์ครับ
อ่าเห็นหน้าเราสองคนนะคะแน่นอนเลยค่ะว่าต้องมีของเล่นใหม่ๆนะคะมารีวิวให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันอย่างแน่นอนนี่พี่ตับทราบไหมคะว่าสองเทปที่ผ่านมานะคะมีคุณผู้ชมค่ะถามกันเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่แท็บ
ครับ ถามเรื่องเกี่ยวกับสินค้าที่เรารีวิวไปใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ คือเรื่องนั้นเนี่ยต้องมีคนถามอย่างแน่นอนค่ะแต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่มีคุณผู้ชมนะคะสงสัยกันว่าช่วงของเราสองคนเนี่ยมีชื่อช่วงไหมแล้วว่าชื่อช่วงเนี่ยคือชื่ออะไรคะพี่แท็บ
ครับ อ่าแล้วถามเรื่องอะไรฮะ ฮะ ออกไปสองสัปดาห์แล้วเนี่ยยังไม่มีชื่อช่วงอีกเหรอฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมเลยแบบว่าเอ๊ะ
อ๋อ
เอ๊ะช่วงนี้เนี่ยแพรวกับพี่แท็บมาจะเรียกว่าช่วงอะไรดี
ครับ อืมโอเค
มีชื่อช่วงหรือเปล่าหรือว่าจะเรียกว่าเป็นรีวิวเฉยๆหรืออะไรยังไง
ครับงั้นเดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้ฟังครับนะฮะช่วงของเราสองคนนั้นนะฮะชื่อช่วงว่า
ค่ะ
Digital Geek ครับ
อืมกิ๊กเหรอคะ
Geek Geek ฮะ
กิ๊กนี่หมายถึงแบบกิ๊กที่แบบว่า
เออไม่ใช่ใช่เวลาแชทเออเดี๋ยวนี้เป็น Digital Geek ไงก็ต้องแชทผ่านอินเทอร์เน็ตเอาไม่ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้เริ่มเชื่อแล้วนะคะ
Geek
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
Geek เนี่ยหมายถึงคนที่ชื่นชอบในเทคโนโลยีอ่าคล้ายๆคล้ายๆเนิร์ด
อ๋อ
อ่าคล้ายๆเนิร์ดเด็กเนิร์ดอะไรอย่างงี้
เอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องกันบ้างดีกว่าค่ะตอนนี้คุณผู้ชมเนี่ยก็ทราบแล้วว่าช่วงของเรามีชื่อว่าอะไรนะคะ
ครับ
Digital Geek นั่นเอง
ใช่แล้ว
ส่วนของที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้ค่ะพี่แท็บ
ครับ
คือ
ตัวใหญ่มากเลยฮะอยู่ข้างหน้าตรงนี้
ใช่ค่ะ
นะครับตัวนี้เป็น Printer Multifunction นะครับของ
<laughs> ค่ะ
Fuji Xerox นะครับรุ่น
ค่ะ
ซี เอ็ม สองหนึ่งห้า เอฟ ดับเบิลยู นะครับนี่นะ
นี่
จริงๆแล้วที่มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยคงต้องบอกก่อนว่าถ้าไปดูตามท้องตลาดนะฮะปรินเตอร์เลเซอร์สีก็จะมีขนาดใกล้เคียงกัน
ค่ะ อ๋อ
นะครับก็คือจะต้องใหญ่โตนิดนึงเพราะว่าด้วยกลไกการทำงานภายในมันค่อนข้าง
ค่ะ
มีกลไกซับซ้อนค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันถึงใหญ่จังเลยวันนี้อ่า
อืม ค่ะ อ่า นั่นสิเอ๊ะเครื่องปริ้นหรือเครื่องถ่ายเอกสารนะ
ใกล้เคียงครับเพราะว่ามันทำได้ทุกอย่างเลยก็สามารถที่จะปริ้น
<laughs> ค่ะ
สแกนแล้วก็แฟกซ์ได้ด้วยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมาะสำหรับกลุ่มคนที่ธุรกิจหรือว่าเป็นแบบโฮมออฟฟิศนิดนึงถ้าให้พูดตรงๆนะ
ว้าว อืม ค่ะ
<laughs> แบบว่า มันจะดูเป็นสไตล์ของ Fuji Xerox เขาก็คืออาจจะดูเรียบๆอ่าถ้าพูดตรงๆคือดูโบราณนิดนึง
ค่ะ อื
นะครับแต่ว่าเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานก็คือดูง่าย
ม ค่ะ
อ่าไม่ได้มีอะไรหวือหวาปุ่มปุ่มกดธรรมดานี่แหละ
และสำหรับสเปคของเครื่องตัวนี้ล่ะคะ
ครับตัวนี้ก็เป็นเลเซอร์สีอย่างที่บอกนะครับเป็นปรินเตอร์เทคโนโลยีเลเซอร์ซึ่งก็จะเป็นหมึกผงซึ่งจะแตกต่างจาก
ค่ะ อืม
inkjet ปกติที่เป็นหมึกน้ำนะครับข้อดีของพวกนี้เนี่ยทุกตระกูลที่เป็นเลเซอร์นะครับก็คือหมึกจะไม่ตัน
ค่ะ อ๋ออืม
จะไม่แห้งตันเพราะว่าหมึกมันแห้งอยู่แล้วครับห้ามชื้นถ้าชื้นปุ๊บมีปัญหาทันทีนะครับแต่ว่าตัวหมึกมันอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นมันมันไม่มีความชื้นอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นหมึกผงคาร์บอนปกตินะครับส่วนความเร็วในการพิมพ์
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบสองหน้าต่อนาที
อืม
ไม่เร็วเท่าไหร่ ถือว่าเป็นปรินเตอร์ขนาดเขาเรียกว่าระดับต้นๆระดับเล็กๆของธุรกิจ
ค่ะ อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นสิบสอง หน้าต่อนาทีนี้ถือว่าโอเคละที่สำคัญคือตัวนี้เนี่ยต่อแลนก็ได้ต่อ
ค่ะอ๋อ
Wi-Fi ก็ได้ในตัว
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเอาไปตั้งไว้ในบ้านกลางบ้านหรือในออฟฟิศ
ค่ะ อ่า
แล้วก็สามารถใช้งานคอมพิวเตอร์หลายๆเครื่องเนี่ยรวมกันได้ผ่านทางปรินเตอร์ตัวนี้ตัวเดียว
อันนี้ถือว่าดีอีกอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วไม่ต้องขนย้ายด้วยอืม
ถูกต้องครับ
และในเรื่องของความคมชัดเวลาภาพที่ปริ้นออกมาล่ะคะ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่จะซื้อปรินเตอร์นะครับผมสำหรับคนที่ซื้อไปใช้งานเอกสาร
ค่ะ ค่ะ
อันนี้แน่นอนเทคโนโลยีของเลเซอร์ปรินเตอร์นั้นจะได้เปรียบค่อนข้างเยอะเพราะว่าหมึกเป็นผงนะครับเวลาพิมพ์ลงไปบนกระดาษแล้วเนี่ยมันไม่มีการซึมเลอะเทอะบนกระดาษนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ได้อย่างคมชัดแต่สำหรับคนที่จะซื้อไปปริ้นรูปภาพครับปริ้นรูปภาพนะฮะหลายๆคนถามมากเลยปรินเตอร์เลเซอร์สีเอาไปปริ้นรูปภาพแล้วมันจะสวยไหมบอกเลยครับว่าสวยแต่สู้
อืม อืม
inkjet ไม่ได้
อืม เดี๋ยวให้พี่แต๊บอธิบายให้เราได้ฟังดีกว่านะคะว่าแต่ละส่วนของเครื่องตัวนี้เนี่ยตรงส่วนไหนมันใช้ทำอะไรที่บอกว่าเป็นทั้งเครื่องปริ้นเครื่องสแกน
ใช่ครับ
เครื่องถ่ายเอกสาร
ครับ
แล้วก็เป็นเครื่องแฟกซ์ด้วยตรงไหนทำอะไรได้บ้าง
ถูกต้องฮะ เอาตัวเด่นๆก่อนนะฮะก็คือด้านบนตรงนี้นะครับเปิดมานี่นะครับก็จะเป็นเหมือนกับเครื่องถ่ายเอกสาร
ค่ะ อ่า นี่อ๋อขนาดย่อม
เป็นแท่นสำหรับสแกนเอกสารนั่นเองนะครับจะสแกนตรงนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็ปิดลงไปแล้วก็สามารถจะสแกนเอกสารได้หรือ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
สำหรับคนที่ต้องการสแกนเอกสารเป็นปึกๆ
ค่ะ
แต่ว่าเอ๊ะต้องการสแกนเอกสารสัก สี่ห้าแผ่นพร้อมๆกันนะครับจะไปเปิดปิดเปิดปิดมันยุ่งยากครับเขาก็จะมีส่วนของ
อ่า ค่ะ
Auto Document Feed
อ๋อ
มาให้ด้วยก็วางเลยทีเดียวจะส่งแฟกซ์ สี่ห้า หน้าเนี่ยนะครับก็จัดการตรงนี้ได้เลยหรือสแกน
ค่ะ อ
สี่ห้าหน้าลงไปในไฟล์เดียวกันก็
ืม ค่ะ
จัดการด้านบนตรงนี้ได้เลย
ค่ะ
ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมนะฮะการใช้งานซึ่งอย่างที่บอกว่าใช้งานไม่ยากนะครับเน้นปุ่มอย่างเดียวเลย
อืม ค่ะ อ่าใช่ปุ่มเยอะมากค่ะ
นะฮะอยากจะได้อะไรนี่ก็จะมีปุ่มเนี่ยฟังก์ชันหลักๆของมันครบหมดทุกอย่างหมดแล้ว
อ๋อ อันนี้คือเราสามารถกดได้ว่าเนี่ยจะสแกนหรือจะปริ้นหรือว่าจะส่งแฟกซ์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับผมส่วนใหญ่หลายๆยี่ห้อเลยนะครับที่อยู่ในท้องตลาดเนี่ยถ้าเป็น
ค่ะ
multifunction นะครับเขาก็จะมีปุ่มแยกกันเลยว่า สตาร์ทสีสตาร์ทขาวดำอยากจะได้สีก็กดปุ่มสตาร์ทสีอยากได้ขาวดำก็กดปุ่มสตาร์ทขาวดำแต่อันนี้ต้องมานั่งเลือกเอง
อ๋อ ค่ะ อือฮึ อ
ซึ่งบางทีก็รู้สึกว่าพลาดเพราะว่าไม่ได้ดูว่าตกลงมันอยู่ในโหมดสีหรือโหมดขาวดำนะครับบางทีถ่ายบัตรประชาชน
ืม ค่ะ ค่ะ
อยากจะทำถ่ายขาวดำวางปุ๊บกดปั๊บ
กลายเป็นสีออกมา
ออกมาเป็นสี ก็ต้องยอมรับว่าหนึ่งมาพร้อมกับความทนทานที่ดีขึ้นกว่าปรินเตอร์รุ่นเล็กๆที่เขาออกแบบมาให้ใช้งานได้ในระดับตามบ้านอันนี้ก็ในระดับเธอเป็นอาจจะเป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
small office เอส เอ็ม อี อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ดีไซน์มันดูค่อนข้างโบราณนิดนึงถ้าเป็นพวก
อืมอืม อ๋อ
เอช พี Canon Brother
ค่ะ
Samsung ก็จะเห็นว่ามันเล็กกระทัดรัดเป็นปรินเตอร์ระดับธุรกิจระดับต้นๆละกันนะครับมาพูดอย่างนี้คือสเปคไม่สูงนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้งานแต่ว่าอย่างที่บอกว่าครบตัวนี้ออกแบบมาสำหรับธุรกิจ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะมีปริมาณการพิมพ์ที่เยอะหน่อยนึงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นผู้ใช้งานตามบ้านตัวนี้ไม่เหมาะแน่นอน
อืม เหมือนความเหมาะสมด้วยในการเอาไปใช้งานนะคะ แล้วอย่างเครื่องนี้เนี่ยถือได้ว่าคุ้มค่าสมราคาไหมคะ
ใช่ครับ ถือว่ากลางๆละกันคือคำว่าคุ้มค่าสมราคาไหมถ้าคุณคุณใช้งานเต็ม
ค่ะ
คุณใช้แฟกซ์ด้วยคุณใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีมาให้ทั้งหมดที่บอกไปเมื่อกี้นี้
ค่ะ อืม
คุ้มครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้แฟกซ์คุณสามารถลดไปได้อีกประมาณผมว่า สองสามพันอ่ะเป็นอย่างต่ำ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อปรินเตอร์เนี่ยก็ควรจะเลือกซื้อให้เหมาะกับการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาตัวปรินเตอร์
ค่ะ
ฟังก์ชันการใช้งานนะครับรวมถึงค่าสึกหรอต่างๆเช่นค่าหมึก
อืม
ค่าอุปกรณ์ที่ต้องเปลี่ยน part ภายในต่างๆนะครับก็ควรจะต้องพิจารณารวมๆทั้งหมดแล้วดูว่าการใช้งานของเราคุ้มค่ากับสิ่งที่เราจ่ายไป
ค่ะ ค่ะ อืม
หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกซื้อปรินเตอร์ด้วยนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะอ่ะแล้ววันนี้นะคะ เวลาในช่วงของเราก็หมดลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับช่วง Digital Geek ค่ะ
Digital Geek
ได้ใหม่นะคะ สัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ